ผมไม่ไปดีกว่า
ก็ตอนนี้นะครับ แก๊งสามแก่เรา แวะม มา ชมอุโมงค์สถานีรถไฟบ้านบุใหญ่ นะ อันนี้อยู่อำเภออะไร อำเภออะไร วิหารแดงอ่าไกด์ไกด์ ไกด์ออยนะครับไกด์ออยเป็นคนพามา
เลยหนองปลาไหลนะครับ
อ่าอ่า
ฝั่งนี้เป็น อุโมงค์รถไฟบ้านบุใหญ่นะครับ
อธิบาย
ฝั่งทางทิศเหนือ เราจะเห็นนู่นนะครับ อุโมงค์อยู่ไกลๆ
อุโมงค์อยู่ไกลๆนะอุโมงค์
เดี๋ยวเราจะพาข้ามไปนะครับ ข้ามไปดู
เดี๋ยวเราเราจะเอาเราจะเอารถเราขึ้นทางรถไฟนะครับแล้วก็วิ่งทะลุอุโมงค์ฝั่งนู้น ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ก่อนแป๊บนึงนะครับเนี่ย ก็สถานีรถไฟก็จะเงียบๆหน่อยนะเป็นสถานีเล็กๆนะครับก็ไม่ค่อยมีคน ก็มีพี่เจ้าหน้าที่อยู่ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะครับ ขออนุญาตพี่เขาหน่อยนะครับ เนี่ยครับเป็นสถานีรถไฟเล็กๆสถานีเล็กๆนะครับไม่ใหญ่ แต่มีอุโมงค์ที่ เป็นอุโมงค์ที่เจาะทะลุภูเขาอะนะครับ ผมพาไปดูใกล้ๆ บุใหญ่นะครับ ฝั่งนี้จะเดินไกลนะเพื่อนออยบอกฝั่งนี้มันเดินไกลหน่อย ดูจากสายตาก็น่าจะประมาณสองร้อยเมตรนะครับ คืออุโมงค์อยู่นู่นนะครับสุดทางรถไฟ ก็จะทะลุภูเขาที่เราเห็นข้างหน้านะครับไปโผล่อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวเราพาทะลุไปดูฝั่งนู้นเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับพอดีเรามาเจอพี่เจ้าหน้าที่นะพี่เป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะขอถามพี่หน่อยว่าถ้าเกิดผมจะไปตรงอุโมงค์ตรงที่เราเห็นเนี่ยจะไปทางไหนได้บ้างครับ
มีสองทางครับผมหนึ่งคือจอดรถนี่แล้วก็เดินเดินไปนี่ครับแต่ที่เห็นประมาณเก้าร้อยเมตร
อ่าเส้นทางที่หนึ่งครับเดินกี่กี่เมตรนะพี่
ตามทางไป ประมาณเก้าร้อยเมตรครับ
ประมาณเก้าร้อยเมตรก็ตีว่า
เก้าร้อยเมตรแล้วก็สองก็คือเอารถยนต์ไปแล้วก็สามารถไปจอดบนนั้นได้เลยครับ
ครับ อ๋อครับคือมี
จอดทางจะอ้อมคือคือวิ่งลงไปเส้นล่าง
ครับมีเส้นทางด้านล่างวิ่งตรงไป
ประมาณประมาณกิโลกว่ากิโลกว่า
ถ้าถ้าไปเส้นทางรถยนต์ก็ประมาณหนึ่งกิโล
ประมาณอ่า
แล้วก็ไปถึงตรงปากทางตรงอุโมงค์เลยใช่ไหมครับพี่
จอดบนอุโมงค์เลยแล้วก็สามารถเดินลงมาได้เลย
อ๋อครับ แล้วแล้วฝั่งนู้นนะครับพี่ฝั่งนู้นนะครับ
ฝั่งนี้ก็ต้องข้ามเขาประมาณสามสามกิโลได้
สามกิโล
สามประมาณสามกิโล
อ่าเส้นทางปัจจุบันนี่คือ
อ่าล่าสุดอัปเดตล่าสุดก็คือเอาไปได้ครับรถถ้ารถกระบะถ้ารถเก๋งก็จะ
รถ
รถเก๋งก็ไปได้แต่ก็จะคนเจ้าของถ้ารักรถก็จะนั่นหน่อยครับ
อ๋อมีกิ่งไม้
มีกิ่งไม้มีหลุมนิดนึงก็ค่อยๆหยอดไปได้ถามว่าไปได้ไหมไปได้
มีหลุม ไปได้นะครับ
แต่ก็ใจถึงนิดนึง
ครับ
ครับถ้าเราคนรักรถก็จะจะสงสารรถหน่อย
อ๋อโอเคครับพี่ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ที่อยากมาเที่ยวนะชมอุโมงค์ สถานีรถไฟบ้านบุใหญ่นะพี่เนาะเป็นอุโมงค์ลอดภูเขานะครับลอดลอด
อุโมงค์รถไฟพุทธฉายครับสถานีรถไฟบุใหญ่
อ่าครับเป็นอุโมงค์ลอดที่เจาะลอดเขาของอ่าอยู่ที่สระบุรีนะครับ ก็ มาจุดนี้ก่อนแล้วก็มาสอบถามพี่ๆได้นะครับพี่ๆยินดีให้ข้อมูลนะครับว่าไปยังไงต่อนะครับสถานการณ์เส้นทางตอนนี้เป็นยังไงนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณพี่มากเลยครับที่ให้ให้คำแนะนำครับพี่ครับขอบคุณครับ ตอนนี้เราก็ออกจากสถานีนะครับ เพื่อจะไปยังปากอุโมงค์นะครับ เส้นทางก็ จะประมาณนี้ครับเป็นทางลูกรังนะครับทางลูกรัง ก็สภาพทางก็ รถเก๋งมาได้นะครับเมื่อกี้ข้างหน้าเพื่อนออยไปก็จะ มีรถเก๋ง ของพี่นักท่องเที่ยว ซูซูกิสวิฟนะครับมาได้นะครับ เล็กน้อยนะครับไม่ไม่มีอะไรมากนะครับณที่มาวันนี้นะครับ วันที่ แปดธันวานะหกเจ็ดนะครับ เส้นทางแปดธันวาหกเจ็ด เส้นทางแห้งไม่มีอะไรนะครับ ถ้าปากอุโมงค์ฝั่งทิศเหนือเนี่ย ตาม คำบอกเล่าของพี่เจ้าหน้าที่ก็ รถเก๋งยังมาได้อยู่นะครับ แต่เดี๋ยวฝั่ง ทิศใต้เป็นยังไงเดี๋ยวผมรีวิวเส้นทางอีกทีนะครับ ตอนนี้ตามเพื่อนออยไปดูฝั่งทิศเหนือก่อน แล้วก็ตามข้างหลังมาด้วยเพื่อนทิวป้ายแดงนะครับ วันนี้เราจะแอบหลอกเพื่อนทิว มาเชือด ป้ายแดงนะครับ เอาป้ายแดงมาลุยนะครับ อีโว่ป้ายแดงมาลุยเลย อ่าดูซิเป็นยังไง ก็ประมาณนี้เส้นทางครับก็ ป่าสองข้างทางนะครับ แต่สภาพพื้นผิวทางก็เรียบอยู่นะครับไม่ไม่ขรุขระอะไร ก็มาถึงแล้วนะครับ นี่เป็นทางลงนะประตูเข้าไปดูอุโมงค์นะครับ มากันแล้ว สามคัน ป้ายแดงเพื่อนทิวนี่ เพื่อนออยนะครับ แล้วก็ รถผมนะครับ พี่พี่สวิปสวิปน่าจะหลงนะ เลยไป นะครับพี่ มีนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับขับสวิปมา หลงเข้าไปข้างในนะครับ เลยเลยจุดชมไปนะครับ ไปครับเดี๋ยวพาไปดูอุโมงค์ใกล้ๆกัน ว่าเป็นยังไง ว้าว นี่เลยครับ โอ้ทำเป็นทางปูน เทคอนกรีตปิดกัน ดินสไลด์เรียบร้อยนะครับ นี่ครับตรงนี้คือ ปากอุโมงค์นะ ฝั่งทิศเหนือนะครับ โอ้สถานีรถไฟเห็นริบๆนะครับที่เราไปอยู่เมื่อกี้นะครับที่คุยกับพี่เจ้าหน้าที่เมื่อกี้ครับ สถานีรถไฟบุใหญ่นะครับ ข้างล่างก็จะเป็น ปากอุโมงค์นะครับ ว่า ก็ส่วน ที่เขาเจาะข้ามเขาก็คือเนี่ยครับเขาลูกนี้ ข้างหน้าผม ภูเขา ทะลุไปฝั่งโน้นนะครับ ระยะทางก็พี่เจ้าที่บอกเกือบสามกิโลนะครับ จะทะลุ อะไร โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้เรามาถึงนะครับ อุโมงค์ โน่นครับสถานี อันนี้เราอยู่เมื่อกี้อยู่นู้นนะครับตอนนี้เรา หน้าอุโมงค์แล้ว นี่เพื่อนออยลงมาข้างล่างแล้วนะครับนู่นนะครับ
ไม่ลงไม่ลงเกียดลง
เราลงไปเพื่อนทีบอกไม่ลง
เกียดปีนขึ้น
นะครับเดี๋ยวเราลงไปดูกันว่าข้างล่างเป็นยังไง
แล้วเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา
วิธีลงนะครับลงอย่างนี้นะครับ เดินใส่รองเท้าเดินลงไปเลยนะครับ ย่อเข่าเล็กน้อย นี่นี่นี่ อ่ะมีที่ให้จับเกาะนิดนึง ที่เหลือก็เดิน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  นี่ฝึกวิชามาจากผู้เฒ่าเต่านะครับ นี่ครับนี่ดูอย่างเงี้ยครับอึ๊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 บ ว้า ถึงแล้วครับ สวัสดีรถไฟ โอ้นู่นเพื่อนอยู่ข้างบนนะครับ ก็สูงพอสมควรนะ น่าจะประมาณ ตึก ตึกสักสองชั้น นี่นะครับว้า unseen unseen บ้านอยู่ใกล้แค่นี้ครับแต่ไม่เคยมา อุโมงค์พระพุทธฉายความยาว อ๋อหนึ่งกิโลเดียวนะครับหนึ่งพันขอแก้ข่าวนะเมื่อกี้บอกว่า สามกิโลนะทางรถยนต์นะที่วิ่งไปฝั่งโน้น แต่ถ้าทางรถไฟนี่แค่กิโลเดียวนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเมตรนะครับ ก็สร้างมาเดือนมิยอ สองห้าสามหกเนาะแล้วเสร็จ สองห้าสามเจ็ดก็ปีหนึ่งเกือบปี ปีกว่า ก็มีราคาค่าก่อสร้างนะครับปั๊บหนึ่ง ก็ว่าไปนะครับแล้วก็ก่อสร้างโดยบริษัทอิสรา กับโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ นี่ มีสองเลนนะมีสองเลนนะสวนได้นะครับ อันนี้อีกเลนหนึ่งสวนได้ ไปละเพื่อนออยวิ่งไปหลบร่มแล้ว อ่ามีคนตอบเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกทีขออีกที
โน้เอาขา
เดี๋ยวเขาเล่นอะไร
ก็ได้ผูกขามันแล้วเอาขาตั้งกล้องยางลงค่อยๆลงมา
ถ้ามีคนตอบมานี่หนาวเลยนะน่ะฝั่งนู้น กิโลหนึ่ง โอ้เราไม่ได้ติดไฟฉายมาเนาะติดไฟฉายมานี่ส่องไว้ไกลเลย ถ้ามีรถไฟมาก็ตัวใครตัวมันนะครับ <laughs> โอ้ ผู้อยู่ข้างในเย็น อ่ะเนี่ยครับเพื่อนนอนอยู่ข้างบนนะ เพื่อนอยู่นี่นะครับโทษทีเพื่อนทิวอยู่ข้างบน ตอนนี้เราจะโดนขึ้นเดินขึ้นแล้ว อ่ะเพื่อนออยนำทางสิเดินขึ้น ดูนะครับเพื่อนออยจะเดินขึ้นให้ดู เนี่ยครับวิธีขึ้น นี่ครับวิ่งเป็นนักวิ่ง นี่นี่ โอเค โอเคถึงตาผมแล้วครับไปแล้วนะครับ ปึ๊บ โอ้ น้ำหนักเยอะกว่า ขึ้นช้ารองเท้าปิ้น เออ รองเท้าปิ้นรองเท้าปิ้น
เท้าร้อนนะเท้าร้อนนะบัวใครจะใส่รองเท้ารองเท้าเดินเท้าร้อนนะปูมันร้อน ผมก็แตะ
ว้า ถึงครับ <laughs> โอ้ ได้เหนื่อยได้เหนื่อย ก็สวยครับอันซีน อ่าผู้ใดพี่ๆท่านน้าท่านใด นักท่องเที่ยวท่านไหนนะครับมาเที่ยวแถวนี้ แวะมาชมได้ อ๋อเหนื่อยอยู่ ก็ตอนนี้เรา มุ่งหน้าไป ข้ามเขานะครับวิ่งทางป่าทางที่เราถนัดนะครับ ข้ามเขาเพื่อจะไปทะลุ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งพระพุทธฉายนะ ก็จะเป็นปลายอุโมงค์เขาเรียกปลายอุโมงค์ฝั่งทางทิศใต้ เมื่อกี้ที่เราอยู่คืออุโมงค์ฝั่งทิศเหนือนะครับ เส้นทางก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรที่เป็นจุดยากเท่าไหร่ ก็เดี๋ยว เส้นทางก็เนี่ยครับมีโรยหินคุก เป็นบางส่วนนะครับณช่วงนี้รถเก๋งมาได้ เดี๋ยวพอมีทางยากตรงไหนนะจุกจะถ่ายให้ดูนะครับว่า มันยากขนาดไหน ตรงนี้ก็เป็นทางเริ่มขึ้นเขานะครับ เขาชันๆเลยนะครับ ก็มีความชันนิดนึงแล้วก็ เป็นหินลอยอะนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆขับ ใส่เกียร์หนึ่งคานขึ้นนะ เพราะว่า ข้างหลังไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าสองคันข้างหลังเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เดินสบาย เส้นทางประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ลงไปตัดไม้ให้เพื่อนเพื่อนทิวนะ เพราะว่ามันมีกิ่งไม้ยื่นมา ตรงไหนยื่นเราก็จะลงไปตัดให้เพื่อนนะครับรถรถเพื่อนป้ายแดงอยู่ เราเป็นห่วงสีป้ายแดงรถเพื่อนนะครับ จะขึ้นเขาไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นเส้นทางนะครับ ขึ้นเขาเนินชันๆนะครับ จุกเดินนำทางมาดูให้เพื่อนนะ นะครับ ดูเลยกล้องอาจจะไม่ชันเท่าไหร่นะ แต่ของจริงนี่นี่ครับ เอาเรื่องนะครับ ชันเอาเรื่องเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นร่องรอย ของขับสองที่ปั่นนะ ขึ้นมาดูรอบแล้วเมื่อกี้ รถเก๋งไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าข้างหน้านี่จะเป็นหลุมสลับอยู่ มีโอกาสสเกิร์ตอาจจะติด พังเสียหายได้นะครับ นี่ครับ ตรงเมื่อกี้หนึ่งจุดไฮไลท์ แล้วก็ตรงเนี้ยครับ หนึ่งจุดไฮไลท์เนินสลับนะครับ ล้อหลังขวาตก แล้วก็ปั่น นะครับขึ้น เนี่ยจะสลับ ไปถึงนู่น ล้อซ้ายตกอีกนะครับ เดี๋ยวให้ นี่ครับรอยปั่นให้เพื่อนออย ใส่ขับสองขึ้นมาก่อน อันนี้ลองให้เพื่อนออยใส่ขับสองขึ้นมานะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าขึ้นได้ไหมครับ ถ้าขึ้นได้เราจะให้เพื่อนทิวขึ้นมานะครับ นาวาร่านะครับขับสี่ แต่ต้องใส่ขับสอง เพื่อเพื่อน นี่ครับไฮไลท์ที่หนึ่งผ่านมาแล้ว เนินสลับ หลุมแรก เป็นยังไง ไหวไหม ปั่นละปั่นละ ไหวไหมไหวไหมไหวไหม ปั่นแล้วครับ ไม่มี traction control ไม่มี diff ไม่มีอะไรเลยนะครับ ขึ้นง่ายๆสบายๆ อ่าเดี๋ยวต่อไป กระจุกจะขึ้นแล้วก็ตามด้วยเพื่อนทิวนะครับ มาดูว่าเพื่อนทิวจะขึ้นได้ไหม มาแล้วครับรีโวป้ายแดงเพื่อนทิว ค่อยๆย่องขึ้นมา เลยไปเลยไปเลย มามามาไม่มีอะไรไม่มีอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยไปหน่อยถอยไปหน่อย ถอยไปหน่อย ถอยไปหน่อย ถอยไปหน่อยเดียว ถอยไป อีก อีกพออ่ะส่งเลย ส่งเลย กดคันเร่งแรงๆหน่อย กดเลย อีก อีก อีกกดยาวๆกดยาวๆ กดยาวๆเลย เออไม่มีอะไรหรอกเอาเลย สบายครับขับสองต้องใช้เทคนิคนิดนึง เลย ขึ้นแล้วเรียบร้อยครับ ไม่มีอะไร นะครับลงมาเนินเขาก็ ทางก็จะดีแล้วนะครับเรียบแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเขาที่ ที่เขาเจาะ อุโมงค์ลอดมาอุโมงค์รถไฟนะครับ เราลงมาจากข้างหลังโน่นนะครับ มาดูข้างหน้าต่อเป็นไง นี่เป็นอุโมงค์ฝั่งทิศใต้นะครับ เย้มาถึงแล้ว แต่เราเลือกที่จะ มาอยู่ไกลๆแบบนี้นะ เพราะว่า ดูจากภาพเราก็น่าจะไม่ไม่ต่างกันจากทิศเหนือที่เราลงมาดูเมื่อกี้ จริงๆแล้วต้องจอดรถตรงนู้นนะ มีที่จอดรถแล้วก็เดินขึ้นเนินไปนิดนึง ก็จะไปถึงตัวอุโมงค์แล้วก็เดินลงมาดูเหมือน ฝั่งทางทิศทิศเหนือเมื่อกี้ได้นะครับ นี่เรามาจอดนี่เพื่อจะเก็บ ภาพไกลๆสวยๆ นี่ครับอุโมงค์ของเรา นี่ครับเพื่อนออยผู้นำทางผู้นำพา ส่วนคนโน้น คนโน้นผู้โดนเชือด เราเอาป้ายแดงมาเชือดนะครับ
บอกกูไหว้กูไหว้จะบ้ากูมาอีก
<laughs> เออ เพื่อนขนาดลงทุนเอากรรไกรทำกับข้าวนะตัดกิ่งให้ ดูดิ
ตัวแม่งมันเหมือนจะเขาตะเกียบ
อืม ถ่ายแล้ว เออมาหันหน้ามาทางนี้ดิ ครับทริปนี้ก็ต้องขออภัยในเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กด้วยนะครับ สาเหตุเกิดมาจาก น้าจุกก็ล็อกตัวยึดกล้องไม่แน่นนะครับเลยทำให้มีเสียงตลอดเวลา อาจจะทำให้เพื่อนๆรำคาญใจบ้างนะครับยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามอย่าลืม กดถูกใจ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้น้าจุกด้วยนะครับขอบคุณมากแล้วพบกันทริปใหม่ทริปหน้านะครับสวัสดีครับ
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย